สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับ ทัศนะบานๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ คลิปนี้มาฟันธงใส่สกอร์กันก่อนนะครับ สำหรับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์อีก สอง คู่นะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายๆ ค่อยมาคุยถึงสถานการณ์พรีเมียร์ลีกกันนะครับ ไม่ว่าจะ ลุ้นแชมป์ลุ้น top four หนีตายนะครับ เดี๋ยวค่อยไปคุยกัน ส่วนคลิปนี้เอาเฉพาะ สอง คู่คืนนี้ก่อนนะครับ อันดับแรกครับ ตอน สามทุ่มนะครับลีดส์ยูไนเต็ดเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้ แอดมินคิดว่านะครับ จะพากย์เสียงนะครับ จะดูฟอร์มลีดส์ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวกลางสัปดาห์คืนวันพุธ เช้ามืดวันพฤหัสตีสองสี่สิบห้าเนี่ยลีดส์ต้องไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับ ในเกมนัดตกค้าง เพราะฉะนั้น ก็อยากจะไปขอดูฟอร์มลีดส์สักหน่อยว่าเป็นยังไง มีแท็กติกอะไรยังไงนะครับ จะได้มีประเด็นมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับส่วนสกอร์ที่คาดคิดนะครับ แมนยูล่าสุดเนี่ย ชนะไบรตันไป สอง ประตูต่อศูนย์ นะครับ ก็ทำให้ไบรตันเสียศูนย์ไปเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ก็แพ้คาบ้านต่อเบิร์นลี่อีก ศูนย์สาม อืม ยังไงดีครับ จะวนลูปอีกไหมสำหรับปีศาจแดง สกอร์ที่ผมคิดเอาแบบนี้แล้วกัน เวลาผมฟันธงให้แมนยูชนะเนี่ย มันมักจะไม่ชนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะฟันธงไม่ให้แมนยูชนะ เพราะฉะนั้นให้ไปลีดสองแมนยูสองจบข่าว ไม่ต้องถามเหตุผล ต่อไปครับ ห้าทุ่มครึ่ง วูฟ เจอเลสเตอร์นะครับ วูฟเจอเลสเตอร์เนี่ย แหมผลงานต้องบอกว่าระยะหลังไม่ดีทั้งคู่นะครับ ไม่ดีทั้งคู่ วูฟเองเนี่ย ที่แรกก็เหมือนจะดี แต่หลังๆมาก็เหมือนมีแพ้นะครับ เริ่มมีแพ้แพ้หนึ่งศูนย์สอง ประมาณเนี้ย แพ้แบบเบียดเบียด ส่วนเลสเตอร์ก็ไม่ต่างกันครับ คะแนนห่างกันถึงสิบคะแนนนะ เพราะฉะนั้นก็ เอายังไงดี อ๋อ นึกออกแล้ว เลสเตอร์เนี่ยไปชนะในยูโรปาลีกมา ยูโรปาหรือยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนี่แหละ ชนะมา สี่หนึ่ง เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า วูฟจะไม่แพ้ อ่า ผมเชื่อว่าวูฟจะไม่แพ้ ผมให้วูฟแฮมตัน ชนะเลสเตอร์ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ แม้ว่าใจเนี่ยแอบ แอบเชียร์จิ้งจอกสยามอยู่แล้วแหละนะครับ อ่ะ ก็ฟันธงสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ คู่แรกลีดหนึ่งแมนยู เอ้ย ไม่ใช่ลีดสองแมนยูสอง ที่แรกคือคิดไว้สกอร์หนึ่งหนึ่งไง เออ คิด คิดไว้สกอร์หนึ่งหนึ่ง คิดไปคิดมา เออ ลีดก็เกมรุกดุดันดีนะครับ เพราะนั้นก็ให้ไปเลยลีดสองแมนยูสอง แล้วก็วูฟสองเลสเตอร์หนึ่งนะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เดี๋ยวช่วงบ่ายมาเจอคลิปที่ผมจะพูดถึงสถานการณ์พรีเมียร์ลีกตอนนี้เชื่อว่าแฟนหงแดง แฟนแมนซิตี้ และก็แฟนทีมอื่นๆที่ เอ่อ ไม่ชอบขี้หน้าเด็กเป็ดนะ เพราะบอกว่าเด็กเป็ดมันขี้โม้เนี่ย ฝากไว้ด้วย ไม่ว่าท่านชอบไม่ชอบ แต่ท่านต้องฟังผม <laughs> แล้วเจอกันครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ